สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพบกับผมจึงกึ่ง Channel เวลาหิวอีกคือเก่าพี่น้องมาพี่น้องส่วนพี่ส่วนน้อง กินอ่อมเนื้อครับ อ่อมเนื้อครับกับข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียว10 บาท มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำในได้ครับเด้อมาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันครับ พริกสดพี่น้อง พริกสด แซ่บพี่น้อง แซ่บ สุดเท่านั้นครับพี่น้อง สวัสดีครับ